สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้แต้วจะพามาเฮ็ดแกงเห็ดผึ้งหวานกับเห็ดเกาลัดจ้า อันนี้คือเห็ดเกาลัดจ้า จะเป็นหมวกสีน้ำตาล แล้วก็ขาสีออกเหลืองๆน้ำตาลแบบนี้จ้า อันนี้เห็ดผึ้งหวานใหญ่จ้า ขาใหญ่ๆจั่งซี้เลยจ้า เดี๋ยวก่อนอื่นแต้วก็จะมาทำความสะอาดเห็ดก่อนจ้า คือจริงๆแล้วเห็ดที่เก็บมาจากป่าก็บ่ได้สกปรกหลายจ้า เพราะว่าแต้วก็ตัดขาแล้วก็ทำความสะอาดมาดีแล้วจ้า เพราะว่าจั่งใดเราก็ต้องต้มน้ำทิ้งอีกน้ำหนึ่งอยู่แล้วจ้า เดี๋ยวมาเฮ็ดแกงเห็ดนำกันจ้า นี่จ้ะ คือจั่งตัวนี้มีเหลืองๆเนาะจ้ะ เราก็ตัดออกจ้ะ ถ้าเป็นเห็ดเกาลัดแบบนี้จ้ะ แต้วก็จะทำความสะอาดขานิดหน่อยจ้ะ ถ้าเป็นดอกอ่อนๆแบบนี้จ้ะ เราก็ เราก็เอาได้เลยจ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นดอกจั่งซี้จะแก่นิดนึง เราก็ให้ดึงให้แกะโตเขียวๆนี่ออกจ้ะ เดี๋ยวแต้วจะเอาเห็ดลงไปล้างจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาตัดจ้ะ มื้อนี้แต้วจะแกงเห็ดใส่หน่อไม้ ใส่บวบฝรั่ง แล้วก็ใส่ฟักทองจ้า ล้างสะอาดแล้วจ้ะ แล้วแต้วจะหั่นดอกเห็ดผึ้งหวานก่อนจ้ะ หั่นเราจะหั่นแบบตามใจเราเลยจ้ะ แบบขนาด ขนาดใหญ่ขนาดน้อยตามใจเราเลยจ้ะ แต้วจะหั่นขาก่อนเนาะ เราจะหั่นเป็นแบบจั่งซี้ ก็แบบนี้ก็ได้จ้ะ เป็นคล้ายๆแบบหั่นแบบลูกเต๋าอะจ้ะ แบบนี้ก็ได้ หรือเราจะฝานเอาก็ได้จ้ะ แบบนี้ก็ได้จ้ะ ก็แล้วแต่เรามักจ้ะ แบบใดก็ได้จ้ะ ชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยก็ตามใจเราเลยจ้ะ ถ้าเป็นดอกแบบนี้จ้ะ ตรงนี้ยังบ่ได้สีเขียว เราก็กินได้เลยจ้ะ ถ้าเป็นสีเขียวเราต้องแกะออกจ้ะ สวยงามมากจ้ะ เบิ่ง ขาวสวยมากเลย ถ้าเป็นน้อยๆแบบนี้เฮากะบ่บ่ตัดก็ได้จ้า แกงทั้งดอกเลยจ้า แบบนี้จ้า เพิ่นจะขายาวหน่อยหนึ่งเฮาก็ตัดขาออกก่อนก็ได้จ้า เฮาก็ค่อย ผ่าครึ่ง แบบนี้ เดี๋ยวแต้วก็จะหั่นเห็ดให้หมดจ้า จากนั้นเดี๋ยวเฮามาเตรียมเครื่องแกงกันจ้า บวบจ้า สุกินีฝรั่ง ฟักทองหน่อยจ้า มื้อนี้แต้วจะใส่หน่อไม้นำจ้า แต่ว่าเป็นหน่อไม้กระป๋องเนาะจ้า ถ้าเป็นหน่อไม้สดๆบ้านเราคือจะแซ่บเนาะจ้าเนาะ ที่เปิดกระป๋อง สามหน่อ เดี๋ยวเรามาโขลกพริกตะไคร้หอมแดงกันจ้า โขลกตะไคร้ก่อนนะจ้า เพราะว่าตะไคร้นี่จะโขลกยากเนาะ ตำพอหยาบๆจ้า แล้วเราก็เอาพริกลงไปจ้า จักสามลูกก็พอจ้า ก็ หอมแดงใส่ไป ใส่ไปครึ่งหนึ่งจ้า โอเค เป็นยานางผงที่แต้วเฮ็ดเองตอนแต้วกลับเมืองไทยจ้า เดี๋ยวแต้วจะผสมให้เบิ่งจ้า ใส่น้ำร้อนจ้า เฮา เทลงไปประมาณ ห้าร้อยกรัมจ้า หรือว่า แล้วแต่ความข้นที่เฮาต้องการเลยจ้า เดี๋ยวแต้วจะลองใส่ แต่แต้วจะใส่เป็นยานางผงประมาณ สองช้อนโต๊ะจ้า สองช้อนแกงเฮานี่ล่ะจ้า คนให้ละลาย คือถ้าเฮาบ่มักข้นหลายเฮาก็ ใส่ช้อนเดียวก็ได้จ้า เทลงไปเลยจ้ะ ตรงนี้เราก็เอาไปผสมน้ำมากรองอีกรอบนึงก็ได้จ้ะ ถ้าเราต้องการความข้นอีกเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาต้มเห็ดให้สะอาดก่อนจ้ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็เปิดไฟต้มน้ำให้เดือดจ้า น้ำที่เราจะต้มเห็ดก็เดือดพอดีจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า ตอนอยู่บ้านแต้วก็บ่เคยแกงเห็ดกินจ้า มีแต่แม่แกงให้กิน มีแต่แม่มีแต่ป้าแกงให้กิน พอมาอยู่เมืองนอก ก็เลยต้องแกงกินเองจ้า เพราะว่าบ่มีผู้ใดแกงให้กิน <laughs> ก็เลยเฮ็ดเป็นอัตโนมัติจ้า พอน้ำเดือดขึ้นมาปุดๆแบบนี้จ้า เราก็คนหน่อยหนึ่งแล้วก็ รออีกประมาณหนึ่งนาทีจ้า แล้วเราก็เอาไปล้างน้ำเย็นจ้า เปิดน้ำเย็นใส่จ้า ล้างให้สะอาดให้ฟองออกให้เบิดจ้า แกงที่เราตำไว้จ้ะ ใส่ฟักทองจ้ะ ใส่บวบจ้ะ เพราะว่าเพิ่นจะสุก ยากกว่าเห็ดเนาะจ้ะ เพิ่นให้ใส่ลงไปก่อน โอเคจ้า ฟักทองเรา สุกแล้วจ้ะ หน่อไม้กระป๋อง แล้วก็เห็ดที่เราต้มไว้จ้า ใส่ลงไปเลยจ้ะ ลงไป <laughs> น้ำข้นๆจ้ะตรงนี้ จ้า ใส่พริกลูกโดด หอมแดง คลุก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  ปรุงรสด้วย ผงนัวน้อยหนึ่งค่ะ ใส่น้ำปลาน้อยหนึ่ง น้ำปลาร้า ครึ่งกระบวย เทลงไป ผักอีตูผักแมงลักจ้ะ เป็นแบบแช่แข็งจ้ะ ใส่ลงไปจั่งซี้เลย แมงลักเพิ่นนั่นละลายในน้ำเดือดจ้า ก็สีเขียวสดคือเก่าจ้าเบิ่ง เพราะว่าตอนเราออกจากช่องแข็งจ้า เราบ่ต้องรอให้เขาละลาย เราเอาลงมาใส่น้ำเดือดเลยจ้า เขียวสดปานว่าไปเก็บมาจากสวนจ้าเบิ่ง ใส่ต้นหอมกับใบแมงลัก ใส่ต้นหอมนะจ้า ใส่ไปเลย ต้มต่อให้มันเดือดนิดนึง เห็ดผึ้ง ผึ้งเกาลัด ฟักทอง มีผักบัวผักอีตู เดี๋ยวหั่นเห็ด เห็ดผึ้งหวานก่อนจ้ะ เออ เห็ด เห็ดเกาลัดดิ หน่อไม้ อืม น่ากินมากเลยจ้าเบิ่ง อันนี้เห็ดผึ้งเกาลัด อันนี้ อันนี้เห็ดผึ้งหวาน หน่อไม้ ผักบัวฝรั่งซุกินี ใบแมงลัก ฟักทอง ลูกโดด ใบต้นหอมจ้า หน่อไม้ โอ้ย เป็นตาแซ่บคักจ้า เบิ่งน้ำยานางข้นข้นจ้า ข้นจนแหล่เป็นตาแซ่บขนาดจ้า เห็ดผึ้งหวาน เป่าก่อนฮ้อนฮ้อนจ้า อืม เหนียวหนึบหนับดังกรุบกรุบอยู่จ้า วันนี้สิชิมเห็ดเกาลัดได้บัดนี้ โอ้จะเป็นดอกหน่อยดอกงามดอกเป็นตาแซ่บเนาะมึง เบิ่งจ้า อืม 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 เห็ดเกาลัดแซ่บ แซ่บมากเลยจ้ะ เป่าให้แม่หน่อยครับ อืม แม่ชิมนะ อืม อร่อย เป่าฟักทองให้แม่หน่อย อืม เป่าฟักทองให้แม่หน่อย ขอบคุณครับ มาแม่ชิมครับ อืม จ้าเบิ่งฟักทอง ฟัก ฟักทองก็จากสวนคือสิหวานแซ่บขนาดจ้า
เอ๊ะ
<laughs>
อันนี้น้ำ
หืมอันนี้น้ำอันนี้อะไรบอกทุกบอกลุงป้าน้าอาหน่อยอันนี้อะไรครับ อะไรครับ
Pig.
พริก อันนี้อะไรครับ
Pig pet.
พริกพริกเผ็ดอันนี้อะไรครับ
Um, um, fish.
หืมที่แม่ไปเก็บวันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
Fish.
แม่ไปเก็บเห็ดโอเคแม่กินเอาเป่าให้แม่หน่อยโอเคอืมอร่อยโอเควันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายหน่อยครับ
Head. Bye bye.
สวัสดีครับด้วยสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ